สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิตก็สิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกต่อค่ะพี่น้องค่ะสิมาอัปเดตคลิปที่แบบว่าเมื่อวานนี้ยายกิตไปฟังมาที่ยายกิตเว้าข่าวนะพี่น้องว่า อ่าแม่ชมพู่สิอ่าทำที่เฮ็ดขันหาขอขมาลุงพลน่ะนะว่ามันเป็นความจริงหรือบ่เป็นความจริงเนาะค่ะเนาะบัดนี้ยายกิตก็ไปสืบมาแล้วเด้อค่ะเด้อว่ามันเราบ่แม่นความจริงค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นแค่ข่าวลือค่ะเนาะเมื่อวานนี้ยายกิตก็บอกไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็บ่ทันได้เชื่อแม่นบ่แค่เป็นข่าวลือข่าวออกมาแม่นบ่พี่น้องค่ะเฮาก็ไว้หูฟังหูแม่นบ่ที่ว่าแม่ชมพู่สิถือดอกไม้หรือว่าเฮ็ดขันหาไปสมมาหรือว่าไปขอขมาลุงพลน่ะนะพี่น้องมันบ่แม่นความจริงเด้อค่ะเด้อเพราะว่าป้าแตนเพิ่นก็ว่าง่ายว่าเพิ่นให้อันเพิ่นโทรศัพท์หรือว่าคนใกล้ชิดเพิ่นน่ะถามแล้วค่ะพี่น้องคะมันบ่แม่นความจริงเด้อค่ะเด้อป้าแตนว่าเพิ่นบ่ได้ยินเรื่องนี้เลยเด้อค่ะเด้อว่าน้องสิมาขอขมาน่ะพี่น้องคะมันบ่แม่นความจริงแล้วก็ถ้าสมมุติป้าแตนบอกว่าถ้าสมมุติน้องสิมาขอขมาตอนนี้พี่น้องคะแล้วก็ป้าแตนก็ทำใจบ่ทันได้รับบ่ทันได้เด้อค่ะเด้อก็คือว่าไว้ง่ายว่าถ้าขอขมาจริงๆน่ะจ้ะพี่น้องก็ขอให้จับผู้ร้ายได้ซะก่อนแล้วก็ให้แบบว่าเรื่องมันเรื่องมันจบด้วยดีไปซะก่อนนะพี่น้องคะจังสิแบบว่ามาขอขมาได้เนาะค่ะเนาะป้าแตนเราก็บอกว่าประมาณนี้ล่ะพี่น้องคะคือว่าตอนนี้น่ะอยู่ไผอยู่มันซะก่อนนะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าสิมาขอขมาอีหลีนะป้าแตนก็บอกว่าอันอ่าก็บอกว่าไอ้ก็ขอแบบว่าทำใจบ่ทันได้นะพี่น้องคะให้ทำใจซะก่อนนะอยู่ไผอยู่มันประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่ารอให้คดีน้องเรียบร้อยก่อนแม่นบ่พี่น้องประมาณนั้นละจังสิจังคิดกันใหม่นะพี่น้องคะตอนนี้คืออยู่ไผอยู่มันเด้อค่ะเด้อแล้วก็มันเป็นข่าวลือค่ะพี่น้องคะมันเป็นของเพจไอ้อย่าหาทำสองพี่น้องคะอันเพจอย่าหาทำสองตอนนี้ก็เป็นแปลกๆเด้อค่ะเด้อคล้ายๆแบบบ่แม่นตัวจริงพี่น้องคะคิดว่าเป็นตัวปลอมแท้ๆล่ะเนาะเพจหาทำหนึ่งเป็นปกติแม่นบ่พี่น้องคะอันนี้เพจหาเพจอย่าหาทำสองที่ออกมาพี่น้องคะเป็นข่าวแบบว่าอ่าเฮ็ดให้บอกว่าง่ายๆว่าเฮ็ดแบบ เอฟ ซี ลุงพลทะเลาะกันแม่นบ่พี่น้องคะคล้ายๆแบบว่าอ่าออกข่าวของเรื่องป้าถอนป้าจำลองนะบ่อยๆเกินไปคิดว่าก็ต้องเฮาก็ต้องสืบให้ได้เด้อค่ะเด้อว่ามันเพจตัวจริงหรือเพจตัวปลอมแม่นบ่พี่น้องถ้าเพจตัวจริงน่ะบ่เป็นจังซี่แม่นบ่ที่ก่อนๆที่เฮาเคยฟังข่าวหรือติดตามมาแม่นบ่พี่น้องคะเพจอย่าหาทำแม่นบ่ เพิ่นก็สิบ่เป็นลักษณะนี้แม่นบ่อันนี้เพจที่เฮาไปตามที่ว่าเป็นข่าวลือมาบ่อยๆพี่น้องคะเรื่องข่าวเรื่องป้าจำลองเรื่องข่าวลือป้าถอนแล้วก็เรื่องข่าวลืออ่าว่าแม่ชมพู่สิอ่าสิเอาอ่าขันอ่า ขันหาไปขอขมาลุงพลน่ะพี่น้องคะกับเพจอย่าหาทำสองมันเถอะไอ้คิดว่ามันบ่แม่นเพจจริงค่ะพี่น้องคะถ้าเพจจริงนี่เราสิบ่เป็นแบบนี้แม่นบ่พี่น้องเราสิบ่แบบว่าบ่มาหาเรื่องหรือว่าบ่แบบว่าอันกุข่าวขึ้นมาแม่นบ่ก็ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับคุณจักรีอันแบ่งปันเด้อค่ะเด้อก็คือว่าง่ายๆว่าสบายใจเลยแล้วค่ะพี่น้องคะเพราะว่าคุณจักรีเมื่อวานนี่พี่น้องคะเพิ่นก็เบิ่งข่าวคือเฮาเนาะพี่น้องคะเพิ่นก็ได้ข่าวว่าอันอ่าแม่ชมพู่สิเอาขันดอกไม้มาสมมาอันลุงพลน่ะนะเราก็ตกใจพี่น้องคะเราก็เสียใจเนาะถ้าสมมุติจังซั่นได้ดีสมมุติว่าคืนดีกันแม่นบ่เราก็เสียใจพี่น้องคะเพราะว่าพอเราเนี่ยเป็นเด็กน้อยแม่นบ่เราทำเขาเอิ้นง่ายว่าอ่าต่อสู้เพื่อลุงพลน่ะนะต่อสู้เพื่อลุงพลแม่นบ่ถ้าสมมุติว่าคืนคืนดีกันเดี๋ยวนี้แม่นบ่เรายืนเคียงข้างมาลุงพลตลอดแม่นบ่ถ้าสมมุติว่าพวกเพิ่นคืนดีกันแม่นบ่เราก็น้อยใจนะพี่น้องคะคล้ายๆว่า ว่าง่ายว่าอัน อันบ่ทันอยากให้คืนดีตอนนี้นะพี่น้องคะคันว่าสมมุติว่าลุงพลกับป้าแตนคืนดีตกตองตอนนี้เนาะค่ะเนาะสมมุตินะคืนดีกันตอนนี้ล่ะเพจคุณจักรีนะพี่น้องคะเราก็สิขอน้อยใจเราสิขอแบบว่าอยู่ห่างแล้วเราก็สิขอแบบว่าสนับสนุนคุณอ่าธนกิจ Impossible ต่อไปเนาะค่ะเนาะก็ประมาณนะพี่น้องคะตอนนี้คือว่าคุณน่ะจักจักจักรีเนาะค่ะเนาะจักรีนะคะพี่น้องคะก็สบายใจได้แล้วเด้อค่ะเด้อคือว่าข่าวนี้บ่เป็นความจริงค่ะพี่น้องคะเพจอย่าหาทำสองนี่เพิ่นน่ะ อ่าเว้าคือซื่อค่ะพี่น้องคะบ่แม่นความจริงป้าแตนเพิ่นก็บอกให้โทรศัพท์เว้าแล้วเนาะค่ะเนาะว่าว่าบ่แม่นความจริงค่ะพี่น้องคะว่าบ่ได้บ่ได้ยินข่าวนี้ประมาณนั้นพี่น้องคะว่าแม่ชมพู่ก็บ่ได้ติดต่อมาว่าสิมาสมมานะประมาณนั้นพี่น้องและสมมุติว่ามาสมมาอีหลีนะป้าแตนก็บอกแล้วค่ะพี่น้องคะว่าอ่าตอนนี้คือรับบ่ทันได้ทำใจบ่ทันได้เนาะค่ะเนาะอยู่ต่างคนต่างอยู่ไปซะก่อนประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับข่าวนี้ก็เฮาก็บ่ต้องเชื่อค่ะพี่น้องคะบ่แม่นความจริงเออ นี่ล่ะเนาะบาดที่นี่อันเพจหาทำสองนี่เฮาก็แบบว่าบ่ต้องเชื่อหลายเด้อค่ะเด้อเพราะตอนนี้เป็นแปลกๆก่อนเถาะหรืออาจผู้ใดมาปลอมตัวเป็นเพจเราก็บ่ได้ก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะเป็นหยังจังยุแยงให้คล้ายๆแบบว่าแฟนคลับลุงพลทะเลาะกันหรือว่าแฟนคลับลุงพลเข้าใจผิดป้าจนร้องกับป้าถอนมันบ่พี่น้องคะประมาณนั้นเนาะเจ๊กี้ก็ทะแม่งทะแม่งมาแต่โดนแล้วค่ะพี่น้องคะปกติเราสิบ่เป็นจังซั่นนะอันนี้แบบกะแบบว่าก็ว่าง่ายว่ากัดบ่ปล่อยนะพี่น้องคะขนาดป้าถอนแล้วมือนี่แล้วก็เอาเงินให้มามอบให้ ลุงพลแล้วแม่นบ่ที่แฟนคลับฝากมาที่กิดเว้าคลิปบางหันนะพี่น้องคะฝากมาจากออสเตรเลียแม่นบ่ สองหมื่น น่ะนะแล้วก็เอามาให้มื้อนี้แล้วเพราะว่าตอนตอนที่เพิ่นฝากมาน่ะลุงพลกับป้าแตนอยู่กรุงเทพแม่นบ่เพิ่นก็ว่าได้ให้แม่พี่น้องคะนี่ตอนมาแล้วเพิ่นก็เลยได้ให้แล้วนะก็ยังหาเรื่องอื่นมาอีกค่ะพี่น้องคะคิดว่าเป็นเพจปลอมเออว่านั่นเด้อค่ะเด้อว่าง่ายว่าข่าวไม่ใช่ความจริงค่ะพี่น้องคะที่ว่าขอขมานั่นล่ะว่าเป็นความจริงเด้อค่ะเด้อแล้วก็อีกข่าวนึงค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เนาะลุงพลกับพี่น้องคะที่เพิ่นได้รับเงินอัน อ่ารับเงินจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่สิมาอันซอยเฮ็ดรั้วบ้านแล้วก็เฮ็ดหลังคาแม่โสระพีนำพี่น้องคะกับประมาณมื้อนี้ได้ประมาณแสนนึงแล้วเด้อค่ะเด้อแสนกว่าๆแล้วพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะสำหรับอันสิเฮ็ดรั้วบ้านน่ะประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะตอนนี้สะสมเงินได้แล้วประมาณแสนกว่าแล้วเด้อค่ะเด้อบาดที่นี่มื้อนี้ค่ะพี่น้องคะเราก็เลยไปสั่งหลังคาค่ะพี่น้องคะหลังคาสิมาเฮ็ดเจ้าแม่โสระพีนะเฮ็ดหลังคาให้เพิ่นบ่ให้เปียกฝนน่ะนะมื้อนี้ล่ะพี่น้องคะเราไปติดติดต่อหาหลังคาสิมาเฮ็ดหลังคาให้เจ้าแม่ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะอันเจ้าแม่ตะเคียนทองโสระพีนั่นล่ะก็ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับอัน ข่าวลุงพลค่ะพี่น้องค่ะพวกเฮากับแฟนคลับลุงพลก็สบายใจเด้อค่ะเด้อบ่ต้องไประแวงกันเราก็บ่ต้องไปเอ่อเขาเอิ้นหยังถ้ามีข่าวแปลกๆออกมาเฮาต้องฟังคักๆพี่น้องค่ะบางเทื่อมันก็บ่เป็นความจริงแม่นบ่เฮาก็มาวิเคราะห์ซอยกันแล้วก็แต่เว้าให้กันฟังอยู่มาเว้าข่าวอยู่แต่ว่าเฮาก็ทันเชื่อเบิดแม่นบ่คือยายกิจเว้าเมื่อวานนี่ว่าเรื่องขอขมายายกิจก็เว้าคือกันเพราะยายกิจไปยินข่าวมาแม่นบ่ก็ย้านแบบว่า เอฟ ซี บ่เข้าใจแม่นบ่ยายกิจก็มาเว้าให้ฟังพอมาเว้าให้ฟังแล้วยายกิจก็บอกว่าสิไปติดตามอีกทีนึงเฮาก็บ่ทันแน่ใจแม่นบ่พี่น้องประมาณนั้นเนาะก็ยายกิจก็บอกแล้วว่าบ่ให้เชื่อเบิดเรื่องอันขอขมาน่ะนะบาดที่นี่ไปฟังมาแล้วเนาะค่ะเนาะก็คือว่าบ่แม่นความจริงป้าแตนว่ารับบ่ทันได้บ่เพิ่มให้มาขอขมาตั้งคนตั้งอยู่ซะก่อนว่าง่ายว่าให้จับผู้ร้ายได้ซะก่อนให้เรื่องราวมันจบก่อนจังขอขมาถ้าสิเฮ็ดพี่น้องประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะ บาดที่นี่ส่วนอ่าอันส่วนไอ้ไอ้อีหยังก็ค่อยว่าว่าหั่นน่ะพี่น้องคะส่วนไอ้แม่เจ้าแม่อันโซอันเจ้าแม่ตะเคียนเด้อค่ะเด้อเจ้าแม่ตะเคียนโสอันโสระพีน่ะพี่น้องคะมีสององค์เด้อค่ะเด้อมีสององค์องค์หนึ่งเป็นนั่นเจ้าแม่โสโสรดาบ่ปะลุงพลว่าพี่น้องคะเป็นสองร่างมันเถาะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะทุกคนก็ไปกราบไหว้แบบว่าก็มีคนโชคดีประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะโชคดีกะว่าง่ายว่าถ้าโชคดีกะไปเขาเอิ้นอีหยังล่ะก็ไปไอ้ขอคำไปไปแก้บนพี่น้องประมาณนี้เนาะก็อย่ากินเว้าแล้วเนาะค่ะเนาะมีช่องยูทูบเบอร์เพิ่นไปแก้บนนั่นล่ะพี่น้องเออนั่นล่ะแล้วก็อ่าช่องอ่าหลายช่องพี่น้องคะที่ไปขอพรก็ได้แม่นบ่ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะเด้อส่วนลุงพลมื้อนี้ก็คือเก่าค่ะพี่น้องคะเดินสำรวจตลาดแล้วก็อ่าไปอ่าเขาเรียกหยังล่ะไปทักทายแม่ค้าแล้วก็เป็นห่วงแม่ค้าก็เดินเก็บขยะคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มื้อนี้ก็เดินเก็บขยะอีกค่ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะเดินเก็บขยะแล้วก็ส่วนป้าแตนก็ซอยลุงพลค่ะพี่น้องคะซอยแบบว่าต้อนรับแขกแล้วก็ซอยอันอีหยังล่ะซอยอันดูแลสามีเพิ่นนั่นล่ะเนาะอ่าดูแลปู่แล้วก็อ่าแล้วก็คอยต้อนรับแขกที่แบบว่าอันแฟนคลับ เอฟ ซี นะพี่น้องคะฝากของมาให้ปู่น่ะฝากเสื้อผ้าแม่นบ่นั่นล่ะแล้วก็มาโชว์เบิ่งน่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะส่วนป้าถอนก็จังซั่นเด้อค่ะเด้อเราก็ให้แล้วเราก็มาชี้แจงแล้วว่าเงินที่ผู้ใดฝากมาเราก็ให้ลุงพลเบิดแล้วก็บ่ต้องแบบว่าเชื่อข่าวหรืออ่าสำหรับเพจอ่าอย่าหาทำสองนั่นน่ะเฮาก็ฟังๆมันเป็นเพจแปลกๆมาแล้วพี่น้องคะเพราะว่ามันบอกแต่จู่โจมจู่โจมอันเขาเอิ้นอีหยังล่ะจู่โจมแฟนคลับ เอฟ ซี ลุงพลหรือว่าเฮ็ดให้คล้ายๆแบบเฮ็ดให้เฮาสิทะเลาะกันนะแต่พวกเฮาก็บ่ทะเลาะกันดอกแต่ว่าแค่ฟังไว้แม่นบ่อ่าเราก็มาออกวิเคราะห์แล้วยายกิ๊กก็วิเคราะห์ให้ฟังแล้วแม่นบ่ก็มีคนนึงก็มาถามยายกิ๊กว่า ยายกิ๊กจะฮู้ได้จังใดว่าซั่นยายกิ๊กบ่ฮู้เด้อค่ะยายกิ๊กแค่วิเคราะห์ค่ะพี่น้องค่ะวิเคราะห์ให้ฟังก็ไปเบิ่งข่าวนำกันนี่ล่ะก็มีวิเคราะห์แม่นบ่พี่น้องค่ะแต่ก่อนเราคือจังออกข่าวดีแม่นบ่พี่น้องอันเพจอย่าหาทำแม่นบ่ดีๆตลอดแม่นบ่สำหรับตอนนี้มันเป็นสองน่ะเพจหาทำสองเด้พี่น้องค่ะมันบ่แม่นอันแรกเด้เออมันเลยเป็นแปลกๆนะก็ไม่วิเคราะห์ซอยกันแม่นบ่ล่ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะอยู่ซื่อมาสิเอาใจออกห่างแม่นบ่เออมันต้องมีแปลกๆขึ้นมาแม่นบ่พี่น้องค่ะมันต้องมีเพจปลอมแม่นบ่นั่นล่ะบ่ปลอมก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะแล้วแต่ยายกิ๊กแค่แบบว่าเฮาต้องฟังหูไว้หูประมาณนั้นล่ะพี่น้องค่ะไว้ง่ายๆว่าถือกันฮักกันคือเก่าห้ามแบบว่าอันเพิ่นหยังล่ะห้ามคนอื่นมาเป่าหูแต่เฮาได้นะเออนั่นล่ะต้องอยู่นำกันเชื่อกันเชื่อถือกันพี่น้องขาเนาะเออนั่นล่ะแล้วก็ส่วนบ้านลุงพลกับพี่น้องขามื้อนี้ยายกิ๊กก็ไปเบิ่งมาแล้วเด้อค่ะเด้อที่แบบว่าเฮ็ดบุญกฐินน่ะพี่น้องขาเฮ็ดอย่างสวยงามเลยเด้อค่ะเด้อตั้งกอกล้วยขึ้นมาพี่น้องขาต้นละกอละกอละกอเก้าโตเก้าต้นน่ะพี่น้องขาแล้วก็กะคุน่ะประมาณนั้นล่ะพี่น้องขาเฮ็ดกะคุคือยังบุญกองกฐินเลยพี่น้องขานั่นล่ะประมาณนั้นล่ะที่ว่ามีเอาเงินเสียบใส่อันไม้แม่นบ่พี่น้องขาขีบใส่ไม้แม่นบ่ก็เสียบใส่ต้นกล้วยพี่น้องขาต้นกล้วยต้นกฐิน อ่าเลี้ยงไว้หน้าบ้านแล้วสายไล่เก้ากองเด้อค่ะเด้องามอย่างคักล่ะพี่น้องค่ะสำหรับบุญกฐินต้องเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นว่าอันทอดกฐินนะพี่น้องค่ะประมาณนี้ละเฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องดอกไปเฮ็ดกล่องเฮ็ดบล็อกแบบว่าอันอันคือตู้บริจาคน่ะบ่ต้องทำเนาะค่ะเนาะมันแบบว่ามันดูบ่ดีเนาะอันตู้บริจาคคือเว้าง่ายๆว่าถ้าเราเอาเงินไปบริจาคคือเว้าง่ายๆว่าเอาเงินบริจาคไปใส่ค่าน้ำค่าไฟโรงเรียนนู่นนี่นั่นหรือว่าค่าเด็กหรือว่าค่าอ่าไฟฟ้าหลวงเออค่าไฟฟ้าวัดประมาณนั้นมันก็ถูกต้องเนาะค่ะเนาะถ้าบุญกฐินเราก็ต้องเฮ็ดแบบลุงพลน่ะถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดต้นกล้วยแล้วก็เอาไม้เสียบใส่เอาเงินใส่ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าอ่าเรื่องอ่าเรื่องบุญเด้อค่ะเด้อผู้ใดต้องการแบบว่าอ่าต้องการอยากทำบุญหรือว่าผ่านช่องยูทูบเบอร์หรือว่าผ่านอ่าลุงพลอยู่แถวอยู่บ้านลุงพลล่ะพี่น้องค่ะยูทูบเบอร์แม่นบ่หรือว่าอันร้านขายอันกาแฟกกอกตรงข้ามกับบ้านลุงพลก็ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเมื่อวานนี่คือยายกิจเอาเว้าข่าวแล้วพี่น้องค่ะ อันทางอันอัน เอฟ ซี ออสเตรเลียคือกันล่ะพี่น้องคะก็ฝากเงินไปเล่ามันบ่อันหมื่นบาทนะพี่น้องคะที่แบบว่าไปซอยอันอันให้ลุงพลเฮ็ดอันหลังคาเจ้าแม่โสระพีกับอ่าอีเคิร์นหยังล่ะกำแพงบ้านนะพี่น้องคะกำแพงน่ะกำแพงบ้านนะพี่น้องคะกำแพงล้อบ้านนั่นล่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะก็ฝากเล่าไปได้เด้อค่ะเด้อสำหรับข่าวนี่ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อคือสรุปให้ฟังว่า อันข่าวว่าแม่ชมพู่สิมาขอขมาลุงพลนั่นบ่เป็นความจริงเด้อค่ะเด้อเป็นข่าวเท็จค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะบ่แม่นความจริงป้าแตนบอกแล้วเนาะค่ะเนาะว่าอืมอันบ่เคยได้ยินบ่ทันได้ยินบ่ทันมีเพิ่นบ่ทันติดต่อมานะน้องบ่ทันติดต่อมาว่าซั่นแล้วว่าถ้าว่าน้องติดต่อมาตอนนี้คือว่าพักซะก่อนต่างคนต่างอยู่ซะก่อนคือทำใจว่าทันได้ได้ให้เรื่องคดีแล้วก่อนให้จับตัวคนร้ายได้ก่อนจังเว้ากันใหม่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วคุณจักรีก็สบายใจได้แล้วเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันบ่แม่นข่าวจริงประมาณนั้นน่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะเด้อ